สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูจิ๊บอีกแล้วนะคะ ในห้องเรียนสังคมออนไลน์ by ครูจิ๊บของชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ ซึ่งในวันนี้เราจะเรียนวิชาประวัติศาสตร์ ในหัวข้อบุคคลสำคัญในสมัยรัตนโกสินทร์ได้แก่ สมเด็จพระบวรราชเจ้า มหาสุรสิงหนาทค่ะ พร้อมที่จะเรียนกันแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลย ภาพนี้นะคะก็คือสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาทค่ะ ซึ่งพระบวรราชานุสาวรีย์สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาทนั้น ตั้งอยู่ที่วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์กรุงเทพมหานครค่ะ ประวัติของสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาทท่านมีพระนามเดิมว่าบุญมา เป็นพระอนุชาในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่ 1 และทรงเข้ารับราชการในตำแหน่งนายสุจินดามหาเล็กหุ้มแพร และทรงดำรงตำแหน่งพระมหาอุปราชหรือวังหน้าในรัชกาลที่ 1 นั่นเองค่ะ พระราชกรณียกิจสำคัญด้านการสร้างความมั่นคงแก่บ้านเมือง ท่านเข้าร่วมกับกองทัพของพระยาตากที่เมืองจันทบุรี และมีส่วนร่วมในการต่อสู้กอบกู้บ้านเมืองค่ะ ต่อมาสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชได้เสด็จขึ้นครองราชสมบัติในพุทธศักราช 2310 สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาทจึงได้รับบรรดาศักดิ์เป็น พระมหามนตรีเจ้ากรมตำรวจค่ะ และได้เลื่อนบรรดาศักดิ์เป็นพระยาอนุชิตราชา พระยายมราช และเจ้าพระยาสุรศรี ทำหน้าที่ปกครองเมืองพิษณุโลก ดูแลและป้องกันพระราชอาณาจักรทางเหนือ ทรงมีพระปรีชาสามารถในการสงครามเป็นอย่างมาก จนพม่าเรียกพระนามว่าพระยาเสือค่ะ ในสมัยรัชกาลที่ 1 ทรงเป็นแม่ทัพในสงครามครั้งสำคัญ เช่น สงครามเก้าทัพ สงครามรบพม่าที่ท่าดินแดง เป็นต้นค่ะ ในด้านศาสนาและวัฒนธรรม สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาทโปรดให้สร้างพระราชวังบวรสถานมงคล ซึ่งมีสถาปัตยกรรมไทยที่งดงามค่ะ ท่านทรงโปรดให้สร้างวัดหลายแห่งเช่น วัดชนะสงคราม วัดมหาธาตุ วัดเทวราชกุญชร วัดราชผาติการาม วัดบางลำพูและวัดโบสถ์เป็นต้นนะคะ ต่อมาโปรดให้ปฏิสังขรณ์วัดเก่าเช่น วัดปทุมคงคา วัดสุวรรณดารารามค่ะ ทรงบริจาคพระราชทรัพย์ สร้างหอพระมณเฑียรธรรม ในวัดพระศรีรัตนศาสดาราม โรงครัว หอสวด โรงโขน โรงหุ่นรธา พระพรา หอทิ้งทาน ถวายเป็นสมบัติของพระบรมมหาราชวังค่ะ ด้านล่างเป็นภาพของวัดเทวราชกุญชรค่ะเด็กๆ เอาละค่ะ เมื่อเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับบุคคลสำคัญในสมัยรัตนโกสินทร์ นั่นก็คือสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาทแล้วนะคะ ต่อมาก็มาทำใบงานของคุณครูจิ๊บค่ะ มีทั้งหมด 3 ข้อนะคะ ข้อแรกจงอธิบายประวัติของสมเด็จพระบวรราชเจ้า มหาสุรสิงหนาทมาให้เข้าใจค่ะ ข้อ 2 จงบอกพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระบวรราชเจ้า มหาสุรสิงหนาทมา 3 ข้อค่ะ และข้อ 3 จงบอกพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระบวรราชเจ้า มหาสุรสิงหนาทในด้านศาสนา ด้านศิลปวัฒนธรรม มาอย่างละ 2 ข้อนะคะ ไม่ยากเลยค่ะเด็กๆ ก็ใกล้จะหมดชั่วโมงลงอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ คุณครูจิ๊บก็อยากให้เด็กๆ กลับไปทบทวนคลิปการสอนในเรื่องของบุคคลสำคัญในสมัยรัตนโกสินทร์นั่นก็คือ สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาทค่ะ แล้วก็ทำใบงานมาส่งคุณครูจิ๊บอย่างถูกต้องด้วยนะคะสำหรับวันนี้หมดชั่วโมงแล้วค่ะ เจอกันในสัปดาห์ต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ